สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาคลิปตอนเช้ากันดีกว่าเนาะ เช้านี้เป็นยังไงบ้าง ตื่นมากระปี้กระเป๋าไหมคะ มีแรง มีพลังงานนะคะ บ้างไหม ทาน อย่าลืมหาข้าวทาน มันก็อาจจะเช้าไปกาแฟทานเนาะ หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่แบบเติมพลังงานให้ร่างกายหน่อยเนาะก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการสมัครสมาชิก สามารถสมัครได้นะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทสมัครแล้วแคปหลักฐานนะคะ มาดูดวงฟรีกันเนาะ เรามาดูกันนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันเบื่อสถานการณ์รอบตัวมากๆเลย มันหงุดหงิดอะมันทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเลย คิดมากอะเหมือนแบบไม่สบอารมณ์มันนอยมันขาดกำลังใจอะมันไม่มีพลังอะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ของเราอะที่มันเกิดขึ้นกระทันหันทำให้ความรักเราพังหรือเราไม่ได้คุยกันหรือมันมีแต่เรื่องเข้ามาในชีวิตฉันเนี่ย ฉันส่องดูเธอตลอดเลยนะ ดูทุกการเคลื่อนไหวแล้วยิ่งส่องมันรู้สึกว่าฉันแบบ มันนอยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเธอเองไม่ได้ให้ฉันเห็นทุกอย่างอะมันเธอก็มีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นระวังตัวมากขึ้นบางทีบล็อกฉันเลย คือแบบอะไรที่ฉันเคยเห็นก็ไม่ได้เห็นมันทำให้ฉันหงุดหงิดนะ เราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะห่างกันทำไมอะ ทั้งที่ความรักของเราจริงๆมันก็ดูอบอุ่นน่ารักดีอะตอนแรกอะ แล้วนี่คือจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ยังไงคือพยายามอยากจะเข้ามาเริ่มต้นนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นยังไงห่างกันไปขนาดเนี้ยเธอก็แบบโอ้โหเหมือนพายเรือหนีฉันเลยอะ กลับมาเธอกลับมาคุยกันเพราะฉันก็อยากเป็นคนรักอยากเป็นครอบครัวอยากให้ความรักมันดีกว่านี้ คือณจุดๆนี้คือแบบ มันไม่โอเคเลยอะตั้งแต่ที่ไม่มีเธอโลกมันหม่นโลกมันไม่สดใส คุยกับใครแม่งก็จะชวนทะเลาะเขาไปหมดเลย แต่ถ้าเธอกลับมามันก็คงจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะฉันก็คงจะมีแรงในการทำงานมีแรงในการใช้ชีวิตมีแรงในการไปเที่ยวหรือแบบมีแรงในการทำในสิ่งที่ตัวเองเคยอยากทำอะ เหมือนชีวิตตอนนี้มันขาดแรงบันดาลใจในการผจญภัยหรือขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะ คิดถึงเธอมากๆเลยนะ คิดแล้วคิดอีก ถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้น ความสัมพันธ์เรามันคงจะดีกว่านี้เนาะ ได้แต่ถอนหายใจทิ้งใครเข้ามาฉันก็ไม่สนใจเลยนะ แค่แบบหายใจได้ไปแต่ละวันอะ ก็เหนื่อยแล้วว่า ต้องทำยังไงให้เธอกลับมา พีซขอร้องได้ไหม กลับมาได้ไหม อ้าวถอนหายใจซะอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ <laughs> เช้านี้มันเป็นพลังงานแบบนี้อ่ะแล้วนุ่นก็ไปถอนหายใจครับเซ็งอ่ะตามเขาไปเลยอ่ะ อินกับไพ่ไปเลยอ่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรเนาะ ตัว R ค่ะตัวชอช้างค่ะตัวรอเรือตัวปอปลาตัว F นะคะตัว S ตัว R 2มีตัว R 2ตัวเลย วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะเสาร์อาทิตย์ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะคะขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วย หวังว่าจะเป็นเพื่อนๆที่น่ารักเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย